ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ผู้สู่คนครับผม
แม่นบ่
ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็สิมาปล่อยว่าวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้ว่าว่าวที่ผมปล่อยสิขึ้นบ่ครับพี่น้อง เป็นว่าวจุฬาครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานสิมาปล่อยเนาะ มากับทีมงาน
เดี๋ยว ลงมา
พ่อใหญ่คูณครับพี่น้อง
มันลงมาแล้วพี่น้อง
พ่อใหญ่คูณเป็นคนแล่นเนาะ ผมบ่าวเชียงคานเป็นคนปล่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม
เอาคันมา มา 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 มา
เรียบร้อยครับพี่น้อง ปล่อยแล่นขึ้นเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เป็นสีสันที่สวยงามมากครับพี่น้อง ลมดีครับ มื้อนี้เป็นลมดีอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าจะขึ้นได้โดนปานใดครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ ว่าวจุฬาเนาะ เมื่อวานก็ปล่อยไปรอบนึงแล้วครับพี่น้อง ตอนเช้ามามันลงเนาะ ตอนแลงมาก็เลยมาปล่อยใหม่ครับพี่น้อง ว่าสิอยู่ข้ามคืนบ่ครับพี่น้อง เสียงธนูก็ดังดีครับพี่น้อง เสียงธนูดังแฮงอยู่ ลมแรงครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ ลมแรง เสียงธนูดังลั่นเลย โอ้ ขึ้นดีคักครับพี่น้อง งามแฮงครับ โอ้ เป็นภาพที่สวยงามแฮงครับ มันนิ่งแฮงครับพี่น้อง โอ้ ธนูก็ดังดีครับพี่น้อง เสียงธนูดังดีเนาะ ติดหางหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ว่าวจุฬาเนาะ ติดหางหน่อยหนึ่ง ลมก็เบานิ่งดีครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้ก็ผมเองบ่าวเชียงคานก็พามาเฮ็ดคลิปแล่นว่าวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ นี่ครับพี่น้อง มัดใส่เสาเรียบร้อยครับ ตอนนี้อยู่ลมเรียบร้อยครับพี่น้อง บรรยากาศเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างเทิงครับพี่น้อง มัดใส่เสาเรียบร้อย ขึ้นดีคักเนาะ ไหลกล้องแฮงก็สิลายแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง อ๋อ อยู่ลมเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ใส่ธงชาติมัดใส่
ไปเอามาใส่กันเลย
เชือกครับพี่น้อง เป็นสีสันเนาะ เอาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม โอ้ มื้อนี้ก็มาปล่อยว่าวจุฬาเนาะ คือเก่าคือเดิม เมื่อวานก็ปล่อยไปรอบนึงนะครับพี่น้อง เช้ามามันลงเนาะ มื้อนี้ตอนแลงๆก็เลยมาปล่อยใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับพ่อใหญ่ทูนเนาะ พ่อใหญ่คูณครับพี่น้อง เอาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม โอ้ ลืมชื่อลาวอีกต่างหากครับพี่น้อง ก็อย่าว่ากันเนาะ เอามาเบิ่งว่าวด้วยกันครับพี่น้อง ว่าจะขึ้นได้โดนปานใดนี่ เป็นว่าวจุฬาเนาะ เสียงธนูก็ดังดีครับพี่น้อง โอ้ แน่นอนเลยครับพี่น้อง เอาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม เสียงธนูดันว่าซั่น โอ้ แน่นอนเลยครับ ลมดี เสียงธนูก็ดังลั่นดีครับพี่น้อง โอ้ เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานด้วยเด้อครับพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็พามาเบิ่งว่าวเนาะ เฮ็ดคลิปว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิม คนมักเล่นว่าวครับพี่น้อง เห็นลมมาจักหน่อยก็เอาว่าวมาปล่อยครับ ให้เบิ่งบรรยากาศวิถีชาวบ้านนะครับพี่น้อง แบบโบราณโบราณเนาะของเฮา ฤดูเล่นว่าวก็เลยพามาปล่อยว่าวครับพี่น้อง อย่าว่ากัน คนมักว่าวก็ต้องมาปล่อยว่าว เสียงธนูก็ดังดีครับพี่น้อง โอ้ย ส่ายลมส่ายไปส่ายมาครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เอ้า อยู่ลมบ่ครับพี่น้อง ว่าด้วยกันนี่ โยกซ้ายโยกขวา เอ้า ปล่อยเชือกขึ้นไปอีกครับพี่น้อง ว่าวหนึ่งมันต่ำไปหน่อยหนึ่งเนาะ ถอยหน้าถอยหลังอยู่ เอ้า ลองปล่อยเชือกขึ้นไปอีกเบิ่ง เฮ้ย ขึ้นได้สูงปานใดนี่ คันขึ้นสูงกว่านี้มันอาจสิอยู่ลมครับพี่น้อง ว่าหนึ่งสิโยกน้อยๆ ครับ ตอนนี้ปล่อยเชือกขึ้นสูงแล้วครับพี่น้อง นิ่งเลยบัดนี้ ขึ้นสูงแนมพอลิบลีครับพี่น้อง อ๋อ อยู่ลมบ่ เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆ ครับพี่น้อง แน่นอนเลย โอ้ย มื้อนี้ก็มาเล่นว่าวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ เอ้า โยกอีกแล้วครับพี่น้อง โยกอีกแล้ว ครับพี่น้อง มัดเรียบร้อยเนาะ เบิ่งไปตามเชือกครับพี่น้อง ว่าสิขึ้นได้โดนปานใดนี่ เบิ่งบรรยากาศตามเชือกครับ เอา เบิ่งเรื่อยๆ ครับ อ้าว อยู่ลมเรียบร้อยครับพี่น้อง ขึ้นดี ขึ้นดี มื้อนี้ก็มาปล่อยว่าวจุฬาเนาะพี่น้องเนาะ คนมักว่าวมาเล่นว่าวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคาน อยู่ลมดีครับพี่น้อง ส่ายไปส่ายมา เสียงธนูกำลังดังอย่างคักเลย เบิ่งด้วยกันเลยครับพี่น้อง ธนูลั่นดี มื้อนี้ก็เวลาก็อยู่ราว 5 โมงเศษๆ ครับพี่น้อง ตะเว็นค่ำค่อยเนาะ ก็เลยมาปล่อยว่าว โอ้ ธนูดังดีคักครับพี่น้อง นั่งฟังธนูไป ถ่ายคลิปไปครับพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งในท้องฟ้าเนาะ ตอนนี้ว่าวก็อยู่ในท้องฟ้าครับพี่น้อง เมื่อวานก็ปล่อยไปรอบหนึ่ง บ่ฮอดแจ้งครับพี่น้อง มันลงก่อนเนาะ มื้อนี้ก็ได้เวลายามค่ำๆ ก็มาปล่อยคือเก่าคือเดิม เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำครับพี่น้อง เป็นแบบโบราณโบราณวิถีชาวบ้านเนาะ ฤดูเล่นว่าว เป็นบรรยากาศที่ดีครับพี่น้อง ช่วงค่ำๆ เฮาก็มาปล่อยว่าวเล่นกัน เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆ กับบ่าวเชียงคานครับผม เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานด้วยเด้อพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานด้วยครับผม ผมเองอะมาเฮ็ดคลิปแบบวิถีชาวบ้านเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่ออนุรักษ์ไว้ครับพี่น้อง การเล่นว่าวเนาะ อนุรักษ์ไว้เพื่อให้ลูกหลานเราได้เห็นสืบทอดต่อไปครับพี่น้อง เฮาเข้ามาแล้วก็ซอยเบิ่ง ซอยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ แล้วก็กดแชร์เพื่อให้ลูกหลานเฮาเบิ่งได้เห็นเนาะ ว่าคนแต่เก่าแต่แก่เขาเล่นว่าวแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ซอยๆ กันไป เพื่ออนุรักษ์ไว้เป็นวัฒนธรรมต่อๆ ไปครับพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันเรื่อยๆ กับบ่าวเชียงคานครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานจั่งใดก็ได้ครับ เพราะว่าคนมักเล่นว่าวครับพี่น้อง คนมักเล่นว่าวเนาะ แต่ก่อนแต่แก่ แต่น้อยๆ ผมก็เล่นว่าวแล้วครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้หาเบิ่งยากครับ ผมเองเลยพยายามเฮ็ดคลิปว่าวไว้หลายๆ ครับพี่น้อง